Saiji Show สงกรานต์สุดป่วน เดอะซิทคอม
ไซจิ
อะไรเหรอทาจิ
วันนี้อากาศเมืองไทยร้อนมากเลย ร้อนแบบร้อนแรงไม่เกรงใจใครเลยแหละ
จริงเหรอ
ใช่ แทบจะละลายเหมือนไอติมเลย
พอดีในตู้ยังมีไอติมอยู่ เก็บไว้กินได้หมดถ้าสดชื่นเลยนะ
งั้นเหรอ ขอบใจนะ
น้องมีปืนฉีดน้ำขายไหม
มี จะเอาแบบไหน เอาแบบดีหรือแบบธรรมดา
จัดแบบดีมาเลย แต่ขอเป็นรูปปลานะ
จะเอาปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็มดี
น้ำเค็ม
จะเอาปลาจาระเม็ดหรือปลากระพง
กระพง
กระพงขาวหรือกระพงแดง
กระพงแดง
แป๊บนะ เต็มหมด
เหลือแบบไหนล่ะ
มีแต่ปืนปลาย่าง จะเอาปะ
เอาแบบนี้แหละ
ซาจิ เดี๋ยวฉันไปตำครกให้นะ
ทำโค้กไม่ใช่เหรอ
โทษทีภาษาฉันเอง ใส่น้ำขังไหม
น้ำแข็งสิ
เอาอีกแล้วฉันพูดผิดทุกที อากาศร้อนแรงไม่เกรงใจใครเลยเนาะ
นั่นสิ
รอนนี่ วันนี้ชุ่มฉ่ำแน่นะวิ
นายวิ
นายไง
ช้ำระวิ
นายนั่นแหละ
อ๋อ นายเล่นมุกอยู่ใช่ปะ
ใช่
มิว ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
ได้สิ
สงกรานต์เขาจะทุกครั้งปะ
สงกรานต์มีทุกปี แต่รักดีๆ ปีไหนจะเจอ
รามิว
ใช่แนว
อ้าวสโหนนายไม่สาดน้ำเหรอ
ไม่กล้าสาดไปโดนตัว เพราะกลัวพลาดไปโดนใจ
แหมแหมจริงเหรอ
ใช่เลย